5 นัดอันตรายของอาร์เซนอลครับชี้เป็นชี้ตายชี้เลยครับว่าจะเป็นแชมป์ได้หรือเปล่าในฤดูกาลนี้ชวนคุยกันในคลิปนี้หน่อยครับ วินาทีนี้ง่วงแค่ไหนผมก็ไม่กลัวครับเพราะผมมีนี่ครับนี่ ArabusSpeed ครับโอ้โหนะครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆของผมเลยครับเพราะว่าเขามีเรียกว่า 2 รสชาติให้เลือกนะครับนี่ครับรสชาติเอสเปรสโซ่อันนี้จะเป็นเข้มข้นนะครับถึงใจนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากชอบแบบกลมกล่อมนะครับก็เป็น original นะครับเลือกได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยนะนี่ นี่ นะฮะ แม่หอมกาแฟเข้มๆนะครับแล้วก็เติมเต็มรสชาติครับด้วยการผสมผสานเมล็ดกาแฟ 2 สายพันธุ์คุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าและก็โรบัสต้าครับให้ทุกกระป๋องเนี่ยมีรสชาติที่หอมเข้มเต็มรสกาแฟถึงใจจริงๆครับคอบอลอย่างพวกเราครับเวลาดูบอลดึกๆนะครับมันต้องมีตัวช่วยกันหน่อยบางทีแบบบอลสนุกๆนะแต่เราเพลียไหมเราง่วงๆใช่ไหมนี่ครับจิบเลย เอสเปรสโซ่เนี่ยเข้มข้นสะใจดีนะครับตอนนี้เขามี 2 ขนาดให้เลือกนะครับ140 มิลลิกรัมนะครับกระป๋องขนาดนี้เลยนะครับ10 บาทผมว่าอันนี้กำลังดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ย140 มันไม่พอไป180 เลยครับ180 มิลลิกรัม15 บาทครับนะฮะก็มีทั้ง2ขนาดให้เลือกนะครับนอกจากนี้ครับเขายังมีแบบซองด้วยนะครับเป็น 3 in 1 ครับชงง่ายครับหาซื้อได้ที่ CJ Lotus Big C Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศนั่นเองนะครับฤดูกาลนี้เชียร์ให้สนุกเชียร์แบบไม่ยั้งครับต้องคึกคักกันหน่อยดึกๆแบบนี้นะครับดูบอลสนุกสนุกแบบนี้ครับต้องมีตัวช่วยครับขอบคุณArabusSpeedด้วยนะครับ
นอกจากแบบกระป๋องแล้วนะครับเขายังมีแบบซอง 3 in 1 ด้วยนะครับ หอมเข้มอร่อย ชงทีกลิ่นกาแฟหอมฟุ้ง ใครอยากชงตามหาซื้อมาลองกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนครับโดยเฉพาะสาวก The Gunners ด้วยกันครับมาคุยหน่อยครับ5 นัดต่อจากนี้ครับอาร์เซนอลเรียกว่าโหดหฤหันเลยครับนะมีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีทั้ง Premierleague และในนั้นเนี่ยเจอทั้งพี่เสือครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับในแชมเปี้ยนส์ลีกครับเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ3 เกมเฮ้ยโอ้โหมันอะไรกันนะกันหนาครับ5 เกมเป็นลอนดอนดาร์บี้ไปแล้ว3นะครับแล้วยังจะต้องไปบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ที่เคยทำอาร์เซนอลเจ็บแสบมาแล้วก่อนหน้านี้ถ้าย้อนความจำกันได้ในวันที่เราแบบลุ้นแชมป์มาโดนวิลล่าตบซะอย่างนั้นนะครับทำให้เป๋ไปเลยอะไรแบบนี้มาชวนคุยกันหน่อยครับว่าสถานการณ์มันจะเป็นอะไรยังไงบ้างครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับคลิปนี้ต้องแบ่งสมาธิกันหน่อยนะฮะนอกเหนือจากโปรแกรมที่ดุเดือดแล้วนะครับยังมีตัวผู้เล่นที่ ต้องบอกแบบนี้ว่าบาดเจ็บกันอีกเพียบนะครับแต่ก็มีข้อดีหน่อยว่าอาจจะทยอยหายเจ็บกันหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเรามาคิดวิเคราะห์แยกแยะไปด้วยกันนะครับ5เกมนี้นะครับกับคำถามผมง่ายมากเลยนะครับคุณคิดว่าอาร์เซนอลจะเก็บผลการแข่งขันใน 5 เกมนี้อย่างไรบ้างนะครับแบ่งเป็น Premierleague 4 เกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 เกมนะครับ Premierleague 4 เกมนี้คุณให้กี่คะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับพี่เสือคุณคิดว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกว่าเราหน่อยและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับอ่ะก่อนจะไปลุยกันนะครับ ขออนุญาตเติมพลังนิดนึงครับนี่ครับ ArabusSpeed Can ครับ อันนี้รส original หอมกลมกล่อมนะขออนุญาตจุ๊บสักนิดนึงนะครับจะได้มีกำลัง ขนาด140มิลลิลิตรถูกใจพี่10 บาทเองนะครับใครชอบดื่มมากกว่านี้ก็ไปนู่นเลยครับ180มิลลิลิตรนะครับราคา15 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับเกมแรกที่อาร์เซนอลจะต้องเจอครับคือกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์วันที่ 23 พฤศจิกายนนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเตะประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็เรียกว่านอนดึกกันนิดนึงนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับในเรื่องของการเก็บคะแนนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลครับทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับมีความสำคัญมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟอร์มทั้งอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับที่สะดุดนะครับเสมอซันเดอร์แลนด์2-2ล่าสุดเนี่ย มันอาจจะทำให้เห็นริ้วรอยแล้วนะครับการไม่ได้แบบว่าเป็นเกมรับที่แข็งแกร่งที่สุดไม่สามารถมีใครเจาะได้อะไรแบบนี้มันเริ่มเห็นวิธีการเจาะแล้วซันเดอร์แลนด์เจาะให้เห็นแล้วว่าสามารถเจาะไข่แดงของอาร์เซนอลได้ยิงได้ถึง2ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับทั้งสองนี้เจอกันทีไรเนี่ย มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับมันใส่กันยับอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องของนักเตะเองนะครับแล้วก็เรื่องของ แฟนบอลเองนะครับก็เรียกว่านัวกันแน่นอนนะครับแล้วก็แต่มันก็จะมีข้อดีหน่อยครับว่ามันมีโปรแกรมทีมชาติมาคั่นนะครับมันทำให้นักเตะได้พักหลายๆคนได้พักหลายๆคนก็ไม่ได้พักนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยผมคิดว่า นักเตะอาร์เซนอลน่าติดทีมชาติไม่น้อยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าฝั่งสเปอร์มีเยอะแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลก็จะมีอีกอันนึงก็คือนักเตะหลายคนเนี่ยที่บาดเจ็บไปจะกลับมาในเกมนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดคายฮาวแว็กซ์กาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้นะครับ4คนนี้คาดการณ์ว่าจะกลับมาเล่นในเกมนี้แหละนะครับก็อาจจะทำให้สถานการณ์ในการเลือกตัวเล่นทางเกมรุกของเราเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ฝั่งสเปอร์ที่เขาได้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะครับก็ถือว่าประมาทไม่ได้นะครับคุณพ่อโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะครับ เด่นมากนะครับในเรื่องของการแก้เกมการวางหมากต่างๆนานานะครับก็น่าที่จะเป็นงานไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลอีกข้อดีหนึ่งของเราก็คือเราได้เล่นในบ้านนะครับในเอมิเรตสเตเดียมนะครับก็ถือว่าอาจจะได้เปรียบเล็กๆมุมนี้นะครับผม ส่วนตัวผมนะผมเชื่อว่าเกมนี้เราน่าจะ ผ่านได้นะครับเราน่าที่จะผ่านได้ถ้าได้ตัวผู้เล่นตัวรุกกลับมาครบแบบที่คาดว่าจะเป็นนะครับทีนี้ถัดจากตรงนั้นมันต่อเนื่องครับคือที่ผมใช้คำว่า5เกมที่มันจะชี้เป็นชี้ตายเนี่ยเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยนะครับโหดด้วยและถี่ด้วยครับเราจะต้องเล่น3เกมใน7วันนะครับและถ้าผมเป็นมิเกล อาร์เตต้าผมต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยไอเกมเนี้ยเกมเจอกับสเปอร์เนี่ยจะเลือกเก็บผู้เล่นไหมนะครับเพราะว่าเกมถัดไปครับจะต้องเล่นกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับในศึก UEFA Champions League ในเกมกลางสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับก็เล่นกันวันที่ 27 พฤศจิกายนตามเวลาบ้านเรานะก็เป็นค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกครับยังเรียกว่ายังไม่ทันได้หายใจครับ หลังจากที่ลุยกับสเปอร์ครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับที่บังเอิญครับ UEFA Champions League ครับณเวลานี้เนี่ยมีเพียงแค่2ทีมครับที่เก็บคะแนนได้ครบ4เกมก็คือ4เกมชนะรวดนะครับและ ความโรแมนติกของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือบาเยิร์นมิวนิกกับอาร์เซนอลครับที่เป็น2ทีมนะครับที่เก็บได้12คะแนนเต็มใน4เกมแรกคือชนะรวดทั้งหมดเนี่ย ประตูได้เสียครับบวก11เท่ากันอีกนะครับแต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกครับทำประตูเนี่ยได้มากกว่าแต่ก็เสียมากกว่าด้วยเช่นกันอาร์เซนอลทำประตูได้น้อยกว่าแต่เก็บคลีนชีทได้ทุกนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันคือการทดสอบไกลๆเลยครับว่าเกมรุกอันยอดเยี่ยมของบาเยิร์นมิวนิกที่นำทัพโดยอดีตเด็กเก่าสเปอร์อย่างแฮร์รี่เคนนะครับกับแนวรับสุดแข็งแกร่งของอาร์เซนอลนะครับที่มีทั้งวิลเลียมซาลิบากราเบลมากาเยสเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับอันไหนมันจะเหนียวกว่ากันอันไหนมันจะแกร่งกว่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ ฮูสกอร์ครับมีเรื่องของการเรียกว่าดัชนีสถิติต่างๆนานาครับชี้ว่าอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่ชนะมา4รวดในเกม UEFA Champions League รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับแล้วก็มี12แต้มเท่ากันเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยเขามองว่ามันเป็นเกมการวัดกันนะครับของแนวรุกกับแนวรับนะครับเกมรุกอย่างพี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับที่ซัดไปแล้ว14ประตูนะครับในศึก UEFA Champions League ฤดูกาลนี้กับอาร์เซนอลที่เก็บคลีนชีททุกนัด4เกมนะครับในรอบนี้เนี่ยนะฮะใครที่จะดูดีกว่ากันนะครับคืออาร์เซนอลจะทำนบแตกนะครับโดนพี่เสือมาเปิดซิงที่เอมิเรตนะครับเสียประตูเลยหรือเปล่านะครับหรือนะครับอาร์เซนอลจะกลายเป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้อีกนัดหนึ่งแล้วก็ไปลุ้นยิงประตูใส่บาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ได้รับผลงานแข่งที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับและถ้าคุณคิดว่า2เกมนี้นะครับการ rotation ตัวผู้เล่นเป็นเรื่องน่าปวดกระบาลของ พี่ต้าผมแล้วนะครับยังไม่พอครับเพราะว่าหลังจากนั้นอีก3วันครับอาร์เซนอลต้องเล่นกับเชลซีครับในเกมการแข่งขันฟุตบอล Premierleague สุดสัปดาห์ครับเป็นวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับดูดึกอีกแล้วเตะบอลดึกอีกแล้วนะครับแชมเปี้ยนลีกก็ดึกนะครับวันอาทิตย์เชลซีกับ อาร์เซนอลก็ดึกอาร์เซนอลสเปอร์ก็ดึกเตะ 5 ทุ่มครึ่งอีกแล้วนะครับเป็นคืนวันอาทิตย์ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเช้าวันจันทร์ครับเชื้อเชิญเลยครับ อาราบัตครับ <laughs> ขายของสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีกาแฟ 2 สายพันธุ์นะครับ ทั้ง โรบัสต้านะครับ แล้วก็อาราบิก้านะครับ ก็สามารถที่จะเรียกว่าลิ้มลองกันได้นะครับ เช้าวันจันทร์จะได้ตื่นไปทำงานอย่างสดชื่น หอมเข้มนะฮะเต็มรสกาแฟนะครับฝากอาราบัสสปีดแคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแบบซองก็มีนะ ผมขออีกสักปื้นนึง อ่ะเกมนี้ครับหลังจากผ่านพ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแค่ 3 วันครับอาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนเขาบ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เรียกว่าเก็บเล่นในบ้านนะครับแต่คราวนี้ต้องบุกไปเยือนที่เดอะบริดจ์ครับสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับเชลซีเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่าหมันอาร์เซนอลมากผมพูดแบบนี้เลยนะไม่ใช่แค่นักเตะไม่ใช่แค่แฟนบอลนะฮะเรียกว่าหมันกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความสำเร็จครับนะฮะแฟนบอลเนี่ยเถียงกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ ทางฝั่งเขาก็บอกว่ากูเป็นแชมป์โลกนะเว้ยกูเป็นเจ้าโลกนะฮะโลกใบนี้มี ฟุตบอลกี่รายการเนี่ยกูกวาดมาครบหมดแล้วนะฮะฝั่งบ้านเราก็บอกมึงเคยได้ถ้วยทองยังอะฮะ มึงเคยได้เปล่าแชมป์ FA คัพมากสุดในกล่องอังกฤษ 14 สมัยมึงเคยได้เปล่านะฮะ <laughs> นะครับไม่รู้เป็นยังไงเจอกันเนี่ยมันต้องวัดกันหน่อยนะครับคือระหว่างเรากับเชลซีเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่ามันก็คล้ายๆกับสเปอร์นั่นแหละนะครับ แต่ดูจะเข้มข้นกว่า เพราะว่าเชลซีมีเงินครับเชลซีลงทุนเนี่ยในเรื่องของการซื้อนักเตะเนี่ยโอ้โหระดับหลายร้อยล้านปอนด์เหมือนอาร์เซนอลเลยอาร์เซนอลปีนี้ก็ลงทุนระดับ 200-300 ล้านปอนด์ด้วยเหมือนกันนะครับ อาร์เซนอลมีวิกตอร์เยอเคเรสนะครับทางนู้นก็มีเจาเปโดเหมือนกันฟอร์มร้อนแรงร้อนแรงกว่าเยอเคเรสด้วยอ่ะผมบอกเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของปีกไอเอสเตวาก็ดีนะครับหรือว่าโคพาเมอร์ดีอยู่แล้วพวกนี้นะครับเรียกว่าสู้กันมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเกมที่ต้องบอกว่าน่าสนใจในเรื่องของการหมุนเวียนตัวผู้เล่นแหละครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเลือก เน้นเกมไหนเลือก rotation เกมไหนหรือว่าจะใส่สุดทั้งหมดนะครับคือใส่สุดทั้งหมดเนี่ยถ้าทำได้มันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมว่า7วันเล่น3เกมแล้วเป็น3เกมใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ยผมว่านักเตะคนไหนก็กรอบนะถ้าสมมุติว่าผมเป็นเดแคนไรซ์ เหนียวเหนียวอึดอึดฝึดฝึดทนทนเนี่ยนะครับมาเจอ3เกมที่ต้องบี้หนักๆเล่นโหดๆเนี่ยนะครับใน7วันเนี่ยนะครับผมว่าก็มีกรอบมีล้าได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับเกมนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเกมยากสำหรับอาร์เซนอลครับแล้วหลังจากนั้นครับ4วันครับอาร์เซนอลต้องทำการแข่งขันกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับหรือว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกแล้วนะครับหลายคนน่ะมองว่านี่คือกับดักอันตรายนะครับคือบทขยี้บี้หนักๆมาแล้วสมมุติว่าอ่ะ3เกมก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลผีเข้าเลยชนะได้หมดรวดทั้ง3เกมเลยถ้าเป็นแบบนั้นผมเชื่อว่าพลังของนักเตะเราเนี่ยมันจะบี้มันจะใช้กับ3เกมหนักๆนั้นมาแล้วแน่ๆไอ้เกมอย่างเงี้ยที่เรามองว่าเฮ้ยเปิดบ้านด้วยเจอเบรนท์ฟอร์ดด้วยมันน่าจะได้ไม่ยากนะครับ มันอาจจะไม่ง่ายก็เป็นไปได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่คือประมาทไม่ได้เลยนะครับตัวทีเด็ดทีขาดเขาไม่เคยขาดนะครับขายอีวานโตนี่ไปก็มีวิซ่าขึ้นมาขายวิซ่าขึ้นมาก็มีเนี่ยครับเตียโก้มานะครับมีชาเดอร์มานะครับมี ดามสการ์ดมานะครับแล้วก็มีคนที่มีประสบการณ์อย่างกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันลิเวอร์พูลที่เคยพาทีมประสบความสำเร็จมากมายมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เลยผมมองว่าไม่ใช่เกมง่ายสำหรับอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันนะสำหรับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับคือแล้วถ้ายิ่งเป๋มาเนี่ยโอ้โหอาจจะโดนเบรนท์ฟอร์ดตบซ้ำก็เป็นไปได้นะครับและสุดท้ายนัดที่5นะครับนัดอันตรายของเราครับหลังจากเจอเบรนท์ฟอร์ดไปเนี่ยนะครับอีก 2-3 วันให้หลังนะครับ เจอแอสตันวิลล่าอีกแล้วนะครับโอ้โหต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับที่วิลล่าพาร์คนะครับอูไนเอเมรี่มันแค้นฝังหุ่นอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับอดีตกุนซือเรานะครับที่จากกันไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเจอกันทีไรเนี่ยมักจะเป็นตัวแสบใส่นะครับโอเลวัสกินที่ต้องบอกว่ารักอาร์เซนอลมากๆเนี่ยนะครับบอกเป็น FC เนี่ยเป็น The Gunners เหมือนกันเนี่ยนะครับแต่พี่ล่อกูเป็นประจำเลยนะครับผมบอกเลยว่าก็แหมประมาทคู่นี้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า ลุ้นแชมป์ในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าขับเคี่ยวในเรื่องของการเป็นจ่าฝูงแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะเละเทะถึงขั้นหลุดจ่าฝูงได้เลยนะถ้าสมมุติว่า4เกมนี้เนี่ย5เกมนี้เนี่ยเก็บผลการแข่งขันที่เราต้องการได้ไม่เท่าที่ควรนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ 5 บททดสอบสุดอันตรายของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่ถ้าทำได้ผ่านได้นะครับก็ประกาศศักดาได้เลยอ่ะผมใช้คำนี้ได้เลยนะถ้าผ่าน 5 เกมนี้ได้แล้วเก็บได้ 15 คะแนนเต็มนะครับก็คือทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3คะแนน Premierleague อีก 12 คะแนนเนี่ยนะครับก็เอิดได้เลยอ่ะพี่พูดแบบนี้เลยก็แล้วกันเอิดได้แบบเน้นๆนะฮะถ้าเก็บได้ทั้งหมดนะแต่ว่า ถ้าไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูว่าได้แค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาเป็นเรียกว่ามาเป็นเซียนไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพักตรงนี้ไว้ก่อนผมพาไปดูโปรแกรมของคู่แข่งเราแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ5 เกมของซิตี้ในห่วงช่วงเวลาอันตรายเหมือนกันเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับมีเกมที่ ก็ถือว่าเบากว่าเรานะในมุมมองผมแล้วกันนะในมุมมองผมแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับเบามากนะครับแต่ก็เบากว่าเรานะครับพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันที่ 23 พฤศจิกายนเหมือนกันแล้วค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกเขาจะเล่นในบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับที่ต้องบอกว่าทีมแตกไปแล้วนะครับไม่มีทั้งชาบี้อลอนโซไม่มี ฟิมปงไม่มีเกรนิชชาก้าอินกาบิเย่ก็ย้ายมาอยู่กับเราแล้วนะครับก็ไอทีมชุดแชมป์ตอนนู้นเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่เหลือคนที่เรียกว่าฝากผีฝากไข้ได้แล้วนะในชุดปัจจุบันนะ มันต่างไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็บุกไปเยือนฟูแล่มนะครับที่ลอนดอนนะครับแล้วก็ เกมวันที่ 6 ธันวาคมนะครับปิดท้ายด้วยการ เปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับเกมยากของเขาจริงๆเนี่ยผมว่าก็คือเกมกับนิวคาสเซิลนั่นแหละนะครับยากรองลงมาก็คือเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์ในมุมมองผมนะซึ่ง ก็ถ้าพูดตรงๆนะครับโอกาสสูงมากๆที่ซิตี้จะเก็บ 15 คะแนนเต็มรวดเลยนะครับก็คือใน Premierleague 4นะครับแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1นะผมพูดตรงๆเลยนะโอกาสสูงปี๊ดเลยที่ซิตี้จะเก็บได้ทั้งหมด 12 แต้มใน Premierleague แล้วก็อีก 3 คะแนนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอ่ะกลับมาดูที่เรานะกลับมาดูที่เราเกมแรกเรามาคุยพร้อมกันเลยนะครับเกมกับสเปอร์คิดในใจเลยคุณว่าได้กี่แต้ม ผมว่าได้3ผมว่าได้ 3 องค์ประกอบคือ นักเตะกลับมาแล้วจากอาการบาดเจ็บอย่างน้อย 4 คนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านได้พักมาเต็มๆน่าที่จะพอช่วยได้นะครับเกมกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ผมคิดว่าอาจถึงแพ้เลยอ่ะผมพูดเลยนะอย่าโกรธกันนะฮะแต่อยากชนะนะ เชียร์อาร์เซนอลไม่มีพูดว่าอยากให้ทีมแพ้หรอกไม่มีนะครับอยากชนะแน่นอนแต่ว่าผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมง่ายสำหรับอาร์เซนอลครับและถ้าเลือกผมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าจะเลือกปล่อยเกมนี้หรือว่าจะเลือกผ่อนที่เกมนี้เนี่ยแหละใน 5 เกมทั้งหมดเลยนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าในศึก UEFA Champions League เนี่ยนะครับในรอบ league phase เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องชนะทั้ง 8 เกมที่มีนะครับแพ้บ้างก็ได้นะครับเสมอบ้างก็ได้นะครับมันก็ยังทำให้เรามีโอกาสเข้ารอบ1ใน 8 ได้โดยไม่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟหรือถ้าพลาดท่าต้องไปเล่นเพลย์ออฟนะครับมันก็ยังทำให้เรายังอยู่ในเส้นทาง UEFA Champions League อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับ โอกาสที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือเสมอครับ ผมคิดว่านะโอกาสที่น่าจะดีที่สุดคือเป็นไปได้ที่สุดคือเสมอนะครับชนะได้ไหมผมว่าชนะได้แต่ว่าต้อง all in ต้องใส่หมดต้องใส่สุดนะครับถึงจะเรียกว่า ชนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้นะครับต้องเล่นดีเกินร้อยด้วยนะครับแต่ว่านั่นแหละถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นคือเสมอบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็เจอเชลซีอันนี้เนี่ยแหละผมคิดว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับผมคิดว่าอาร์เซนอล น่าจะเสมอเชลซีนะครับน่าจะสะดุดนะครับหรือมีโอกาสแพ้ด้วยอ่ะผมพูดแบบนี้เลยนะครับมีโอกาสแพ้ด้วยแหละนะครับทำใจไว้หน่อยนะอ่ะผมมองว่า เสมอแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเอาตัวรอดในสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้นะครับเสมอเชลซีนะครับนี่ชนะ1เสมอ2แล้วนะ3เกมนี้ผมให้ชนะแค่เกมเดียวเองนะครับแล้วก็ทีนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับผมเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะชนะได้นะครับถ้าเล่นแบบถ้า rotation ผู้เล่นมาแล้วนะถ้าแบบว่าระมัดระวังมาเรียบร้อยแล้วนะผมคิดว่าเกมนี้อาร์เซนอลน่าจะชนะได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายครับเจอกับแอสตันวิลล่าไปเยือน ผมว่าเกมนี้ ออกได้3หน้าเลยจริงๆนะครับคือถ้าสะบักสะบอมมาเละๆเทะๆมาเนี่ย ไปเยือนวิลล่าเนี่ยอาจไม่เหลือแต้มเลยนะแต่ถ้าฟอร์มดีมามั่นใจมาโพะพะโพะพะมาเนี่ยแล้วไม่มีตัวผู้เล่นเจ็บเพิ่มเนี่ยนะครับเกมกับแอสตันวิลล่าผมคิดว่าเราก็น่าจะเก็บ3คะแนนได้ไม่ยากนะอ่ะผมเลือกว่าอาร์เซนอลได้3คะแนนแล้วกันมึงกลางตรงไหนวะเนี่ย เพราะฉะนั้นเกม 5 เกมมุมมองผมนะ ผมว่าอาร์เซนอลจะสะดุดเกมนัดเจอบาเยิร์นมิวนิกผมว่าอาร์เซนอลจะสะดุดเกมนัดเจอกับเชลซี มุมมองผมนะ ของทุกคนคิดเห็นอย่างไร ถ้าเป็นไปแบบที่ผมคิดก็คือสะดุดเสียไป 2 คะแนนนะครับ จะทำให้อาร์เซนอลเก็บได้เพียงแค่ 10 แต้ม ในขณะที่ซิตี้จะเก็บ 12 แต้ม จะกระชับพื้นที่นะครับมาห่างกับเราแค่นิดเดียว และถ้าเจอกันเนี่ยแล้วมีผลต่างเนี่ยโหจ่าฝูงอาจจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ และถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับ ฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ